แอดมินท๊อปรีวิวนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถเก๋งครับเรียกว่าผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน นะฮะวันนี้ขอแนะนำหนึ่งคันรถที่สวยครับเป็น HONDA City นะฮะ หนึ่งจุดห้า SV นะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดครับผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทสำหรับใครที่จะเป็นเจ้าของตัวนี้มาดูที่ด้านหน้าเลยครับผม เรียกว่ารถคันนี้สภาพเดิมโรงงานนะฮะกระจังหน้ามาแบบ สาม ชั้นแบบโครเมียมนะครับมีสัญลักษณ์ Honda สภาพเดิมนะฮะกระจังหน้ายังแน่นแน่นเดะเลยนะฮะไม่มีแงะไม่มีแกะนะฮะยังแน่นทุกอย่างสีก็เป็นสีตัวนี้นะฮะเป็นสีแดงนะฮะเป็นสีแดงแต่ว่าจะเป็นแบบสีแดงเลือดหมูนะครับจะหายากมากซึ่งสีนี้หายากมากสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้ขอฝากไว้ก่อนนะฮะบริษัทประเสริฐผลผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน นะฮะ HONDA City ครับผม อย่าลืมกันแล้วกันนะฮะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคามาที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสุขนครที่หนึ่งในใจคุณครับ The City นะฮะต้องเรียกว่า City สิไม่ใช่ The City นะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ